เอาก่อนจะเปลี่ยนเป็นจางจีเคอร์นะครับก็ลองเดาะดูก่อนว่า feeling ก็ถือว่าเด้งอยู่นะครับแต่ว่าพอเราจานป๋องตีเหมือนไม่ไปไงไม่รู้ เป็นเพราะ feeling นะครับแต่ลูกอาจจะเด้งอยู่นั่นแหละ ตามคลิปที่ลงไปล่าสุดนะครับคลิปที่ตีกับ โค้ชเป้โค้ชลักนะครับ ที่ผมตี back 2ครั้งแล้วก็ top four 1ครั้งอะนั่นแหละอันนี้ผมใช้ คนละ feel กันครับไม้ inner เนี่ย Super ZLC มันอยู่ในกว่านะครับ อันนี้อยู่ผิว outer นะครับ ก็เลยให้ feeling ที่ดีกว่า feeling ที่พุ่งออกเร็วกว่า สวัสดีครับพบกับอาจารย์ป๋องปิงปองไทบ้าน อันนี้ผมจะพูดเข้า intro ทุกครั้งก็จะพูดว่าสวัสดีครับพบกับอาจารย์ป๋องปิงปองไทบ้านเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน แนว intro เข้าวิดีโอคลิปใหม่ก็ลองดูเอาแบบนี้ดูนะ สวัสดีครับเป็นงานกรรมกรรมการแม่ขอบแม่ขั้วเขาจัดหน้าที่ภายหน้าที่มันบริยุงบริยาขางัวขาควายไปจุดบังไฟไปจุดในป่าเมื่อนี้มาพบกับอาจารย์ป๋องปิงปองไทบ้านเด้อ เอาแบบนี้ดีไหม ถ้าแบบนี้ชอบแบบนี้ก็ลอง คอมเมนต์มาบอกดูนะครับ <laughs> เริ่มจะรั่วแล้วนะครับตอนนี้วันนี้ก็จะอาการแบบ ห่างสนามมานานนะครับก็ไป แอบตีปิงปองมาหลังจากที่มีการ ผ่อนคลายเขาเรียกว่าผ่อนปลนหรือผ่อนคลาย ปลดล็อกหรืออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ฮะเขาเรียกว่าอะไรนะ คลายล็อกเหรอ <laughs> นั่นแหละ ก็ได้ไปลอง test ฮาริโมโต้ Inner Force Super ZLC มานะครับก็อยู่ตรงนี้แล้ว นะ ก็ผมไม่รู้ว่าผมจะโทษตัวผมดีหรือเปล่านะครับหรือว่าจะโทษไม้ดี ซึ่งผมตี ซุปจางเนี่ยมาก็ นาน นานนี่ประมาณเกือบ8เดือน น่าจะเกือบ8เดือน 8-9 เดือนได้นะครับ ก็พอมาตีไม้นี้ ตีได้ช่วงหนึ่งก็คิดว่าใช้ได้โอเคอะไรอย่างนี้นะครับ แต่พอไปตีล่าสุดก็คือมันจะมีบางช็อตที่แบบร่วง อยู่เพราะว่าผมตีแบบ ตีผิวลูกมากเพราะว่าผมตีไม่อัดเข้าไม้มากนะครับผมตีแบบผิวลูกนะครับ ถ้าใครตีอัดเข้าไม้มากน่าจะได้ใช้ประโยชน์ของไม้นี้แต่ไม้เนี้ยลูกสปินและพุ่งแรงเนี่ยโอ้โห ตีมันมากเลยนะครับแต่วันนี้ก็คือ อาจารย์ป๋องก็จะมาเปลี่ยนจาก Harimoto Inner Force Super ZLC กลับไปเป็น นะครับ พี่ใหญ่เลย จางจีเคอร์ Super ZLC นะครับ ก็ อาจจะเป็นเพราะ feeling นะครับ feeling ฮาริโมโต้มันเป็น Inner Force นะครับ แต่ผมก็คิดว่าเขาชดเชยในเรื่องของ ชั้นไม้ที่มีความหนาขึ้นมาถึง 0.2 ถึง 0.3 มิลนะครับ ผมว่าเขาน่าจะชดเชยมาดีแล้ว แต่เขายังเป็น feeling แบบ Inner Force อยู่นะครับ ถามว่ามีข้อดีไหม สำหรับอาจารย์ป๋องเองเนี่ย ข้อดีเขาก็มีนะครับ Harimoto Inner Force Super ZLC เนี่ย แต่สำหรับคนอื่นข้อดีอาจจะมีมากกว่าอาจารย์ป๋อง อาจารย์ป๋องเนี่ยใช้ข้อดีเขาได้น้อยมากเลย ใช้ข้อดีในเรื่องของการ block turn แค่นั้นเองครับ ตีต่อเนื่องนะครับ แต่แรงของอาจารย์ป๋องเองเนี่ย ซึ่งอ้วนแล้วก็บิดลำตัวบิด อวัยวะที่จะส่งไม้ตีเนี่ย มีแรงตีน้อยเกินไปนะครับ ซึ่งตีไม่เข้าไม่ถึง Inner Force ตัวนี้นะครับ แล้วก็ พัฒนาตัวเองเนี่ยน้อย พัฒนาเรื่องของสมรรถภาพเนี่ยน้อย เอาก่อนจะเปลี่ยนเป็น จางจีเคอร์นะครับ ก็ลองเดาะดูก่อนว่า feeling ก็ถือว่าเด้งอยู่นะครับ แต่ว่าพอเราอาจารย์ป๋องตีเหมือนไม่ไปไงไม่รู้ เป็นเพราะ feeling นะครับ แต่ลูกอาจจะเด้งอยู่นั่นแหละ ตามคลิปที่ลงไปล่าสุดนะครับ คลิปที่ตีกับ โค้ชเป้โค้ชลักนะครับ ที่ผมตี back 2ครั้งแล้วก็ top four 1ครั้งอะนั่นแหละ อันนี้ผมใช้ฮาริโมโต้ Super ZLC นี่แหละนะ ก็มันน่าจะแรงอยู่นั่นแหละ แต่ว่า เอาไงดี ตัดสินใจอยู่ มันก็เด้งอยู่นะเนี่ย ไม่ใช่ไม่เด้งนะเนี่ย เอาไหนๆก็ลองเปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนกลับไปดูนะครับ ลองเปลี่ยนกลับไปตีซุปจางดู แต่ผมตีซุปจางมานานครับ กว่าผมจะปรับตัวกับซุปจางได้ก็ใช้เวลานานเหมือนกัน แต่ ฮาริโมโต้ Inner Force เข้ามาใหม่ก็เลย เป็นเทคโนโลยี Super Inner Force ไม้แรกก็เลยอยากจะลองดูว่าเป็นยังไง แล้วก็ spec sheet ของเขาความเด้งอยู่ที่ 12 นะครับ 12.0 ซึ่งน้อยกว่าจางจีเคอร์ Super ZLC อยู่ 0.3 เองนะครับ จางจีเคอร์ Super ZLC ก็ 12.3 นะครับ ความเด้งของเขานะครับ เหมือนเดิมครับ ก็อาจารย์ป๋องก็จะใช้ booster ในการลอกกาวเหมือนเดิมครับ น้ำยา boost ตัวนี้นะครับ ใช้ในการลอกกาวเหมือนเดิม นะครับ ก็ลงคลิปไปคราวที่แล้ว ที่ลงคลิปมา มีคนถามอาจารย์ป๋องเข้ามาว่า วิธีเอากาวออกทำยังไงนะครับ เพื่อไม่ให้ฟองน้ำเสียหายนะครับ อาจารย์ป๋องก็ทำคลิปไปแล้วนะครับวันนี้ก็ อาจจะเป็นคลิปซ้ำอีกนะครับ แต่เป็นการเปลี่ยนไม้นะครับ ฮาริโมโต้ Inner Force Super C ขออนุญาตเอาเข้ากล่องนะครับ ตีดีอยู่นะครับ แต่ feel ฟิลเขาอาจจะ อย่าเปิดเพลงดังนะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะ <laughs> ฟิลเขาอาจจะนุ่มไปนะครับสำหรับอาจารย์ป๋องตีไม่ถึงตีเข้าไม่ถึง ตรง Super ZLC เขาก็เลยต้อง กลับมาตายรังหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะครับ อาจารย์จะเคอะ Super ZLC นะครับ ตัวนี้เลย แต่ตัวนี้ใช้งานมาประมาณ8 เดือนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลอกกาวจุดนี้ก่อนนะครับแล้วก็แปะ ให้เพื่อนๆได้ดูวิธีการลอกกาวของอาจารย์ป๋อง เอามาใกล้ ใกล้เลยดูใกล้เลย เห็นไหม เห็นไหม โอเคเอา โต๊ะทำการบ้านนี่เลยครับ ชิวๆ นะครับ คราวนี้แล้วก็ลอกไปนะครับคราวนี้ก็จะลอกใหม่อีกทีหนึ่ง ก็วิธีการก็ booster ซีมูนเนี่ยครับ ความแรงของน้ำยา boost เนี่ย ก็แรงไม่มากนะครับกลางๆนะครับแบบถึงว่าประสิทธิภาพในการ boost ของเขาเนี่ย กลางๆดูจากสี ของน้ำยา boost ก็จะ ใสๆนิดนึงนะครับ ไอ้ที่มันเข้มๆแรงๆเนี่ยที่ผมเห็นเขาลงขายกันเนี่ยนะครับ สีดำ สีดำเลยนะครับ อย่าว่าอาจารย์ป๋องเวอร์มันสีดำจริง เดี๋ยวต้องซื้อมาใหม่แล้วเนี่ยใกล้หมดแล้ว นี่ครับใกล้หมดแล้วหรือใครจะเป็นสปอนเซอร์ ร้านไหนเป็นสปอนเซอร์ให้ก็ ส่งของมาได้เลยครับผมซื้อใช้ไป 2-3 ขวดแล้วครับแบ่งให้น้องๆบ้างก็มี แต่อันนี้ก็ใช้มา 5-6 เดือนแล้วครับ ถ้าไม่สลับยางบ่อยก็ไม่เปลืองเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าสลับยางไปมาไปมาเหมือนอาจารย์ป๋องนี่ก็เนี่ยครับ เอาไว้ลอกกาวอย่างเดียวเนี่ยเหลือแค่นี้แล้ว เกือบเลยครึ่งกระปุกมาแล้วนะครับ ช่วงเวลานี้ก็ ปล่อยให้น้ำยาบูทแห้งก่อนนะครับ โอเค ก็ติดกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ ดิกนิก05ที่ย้ายมาใส่ซุปจางนะครับจาก ฮาริโมโต้นะครับ อย่าติด protection กัน2ชั้นเลย กันทั้งยางกันทั้งไม้เลย เดี๋ยวเราจะลองเดาะให้ดูนะครับต้นคลิปเราเดาะ ฮาริโมโต้ไปแล้วเดี๋ยวติดย้ายยางเสร็จเดี๋ยวเรามาเดาะ จางจิเคอร์ดูครับ ซูเปอร์ ZLC คนละ feel กันครับไม้ inner เนี่ย Super ZC มันอยู่ในกว่านะครับ อันนี้อยู่ผิว outer นะครับ ก็เลยให้ feeling ที่ดีกว่า feeling ที่พุ่งออกเร็วกว่า ผมว่าจะชินกับ feeling นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรา มีโอกาสได้ไป พัฒนาตัวเองกับไม้นี้แล้วกัน โอเคครับ นี่ครับ เทคนิคสองข้าง 09 05 นะครับ ยังไม่ถึง 09C ยังไม่ได้ตัดนะครับ ย้ายมาใส่ซุปจางเรียบร้อยครับ ก็เป็นคลิปที่ ไม่ได้มารีวิวอะไรครับผมก็แค่สลับยางเฉยๆครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ผมอาจารย์ป๋องปิงปองไทบ้าน ขอบคุณที่ติดตามช่องปิงปองไทบ้านครับ สวัสดีครับ